สวัสดีค่ะ เราจะมาทำสื่อการเรียนการสอนวิชาโปรแกรมกราฟิก หน่วยที่ 4 การใช้เครื่องมือในการกำหนดพื้นที่แก้ไขและตกแต่งภาพ หัวข้อเรื่อง 1. การสร้างขอบเขตพื้นที่ 2. การตัดภาพ 3. การคัดลอกภาพ 4. การตัดรูปทรงด้วยคำสั่ง Transform 5. การสร้างขอบเขตพื้นที่ด้วย Layer Mask 6. การแก้ไขช่องสีไม่ตรงต่อเนื่องของภาพ การสร้างขอบเขตพื้นที่ การสร้างการคัดเลือกขอบเขตพื้นที่ สามารถทำได้หลากหลายวิธี เช่น การใช้เครื่องมือพื้นฐานต่างๆ เพื่อกำหนดขอบพื้นที่ เช่น กลุ่มเครื่องมือ Marquee Tool เป็นกลุ่มเครื่องมือที่ทำงานแตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับลักษณะของภาพที่ต้องการปรับเปลี่ยน การแก้ไขขอบเขตพื้นที่ที่เลือกของภาพที่ต้องการลบและกลุ่มเครื่องมือ Lasso Tool คือ กลุ่มเครื่องมือเลือกขอบเขตพื้นที่และการกำหนดค่า Option Bar มีความเหมือนกับกลุ่มเครื่องมือพื้นฐาน การสร้างขอบเขตพื้นที่ด้วยเครื่องมือกลุ่ม Marquee Tool คือ การสร้างภาพขอบเขตพื้นที่ด้วยเครื่องมือพื้นฐาน โดยการคลิกเครื่องมือพื้นฐานแล้วเลือกรูปแบบ เช่น เลือกวงกลม เหลี่ยม เส้นแนวนอน และเส้นแนวตั้ง การสร้างขอบเขตพื้นที่ด้วยกลุ่มเครื่องมือ Lasso Tool คือ กลุ่มเครื่องมือที่ทำงานแตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับลักษณะของภาพที่ต้องการแก้ไขรูปแบบการสร้างขอบเขตพื้นที่ เลือกภาพนั้นโดยการกำหนดค่า Option Bar เหมือนกับกลุ่มเครื่องมือพื้นฐาน การสลับด้านขอบเขตพื้นที่ คือการสร้างขอบเขตพื้นที่ที่เลือกแล้วสลับด้านขอบเขตพื้นที่ เป็นภายนอกขอบเขตพื้นที่ สำหรับภาพบางประเภทที่จำเป็นต้องสร้างขอบเขตพื้นที่ในส่วนที่ไม่ต้องการออก หรือเพื่อตัดภาพภายนอกออก เช่น การเลือกภาพโดยการสร้างขอบเขตพื้นที่เป็นวงกลม แล้วสลับด้านขอบเขตพื้นที่เพื่อลบภาพภายนอกขอบเขตพื้นที่ออก การสร้างขอบเขตพื้นที่ด้วยคำสั่ง Color Range คือการสร้างขอบเขตพื้นที่ที่มีค่าสีเหมือนกัน หรือใกล้เคียงกัน และสามารถเลือกซ้ำๆได้ เพื่อเก็บรายละเอียดของภาพที่เลือก ปรับแต่งลักษณะขอบเขตพื้นที่ด้วยคำสั่ง Modify คือการปรับแต่งขอบเขตพื้นที่ และสามารถปรับแต่งรูปแบบการเลือก โดยการเรียกใช้คำสั่งกลุ่มเมนู Modify เรียกใช้จากเมนูคำสั่ง Select Modify แล้วเลือกรูปแบบปรับแต่ง การตัดภาพ การตัดภาพคือ การประยุกต์ใช้เครื่องมือการสร้างขอบเขตพื้นที่ร่วมกับคำสั่งตัดภาพ เพื่อจะคัดลอกภาพไปยังไฟล์อื่น ๆ หรือย้ายตำแหน่งภาพไปยังส่วนต่าง ๆ ในไฟล์เดิม การคัดลอกภาพ การคัดลอกภาพคือการสร้างสำเนาของภาพขึ้นมาหลาย ๆ ภาพ โดยภาพที่ทำสำเนาอาจจะวางไว้ในไฟล์เดียวกัน หรือจะสร้างเป็นไฟล์ใหม่ เช่น การคัดลอกภาพไปยังไฟล์เดียวกัน และการคัดลอกภาพไปยังไฟล์ใหม่ การปรับรูปทรงด้วยคำสั่ง Transform การปรับรูปทรงภาพในรูปแบบลักษณะต่าง ๆ เช่น เลือกจากเมนู คลิกเมนู Edit Transform การสร้างขอบเขตพื้นที่ด้วย Layer Mask 1 Layer Mask คือ การสร้างขอบเขตพื้นที่ที่สามารถปรับแต่งขอบเขตพื้นที่ Layer Mask มีลักษณะเหมือนกับการเจาะหรือตัดเลเยอร์ให้เป็นรู โดยการเจาะหรือตัดทำได้ด้วยการระบายสีดำใน Layer Mask เพื่อซ่อนพื้นที่บริเวณนั้น และใช้สีระบายลงไปเพื่อกำหนดให้พื้นที่บริเวณนั้นสามารถแสดงได้ตามปกติ ซ่อนขอบเขตภาพด้วยคำสั่ง Clipping คือ การซ่อนพื้นที่บางส่วนเลเยอร์ภาพที่เลือก ให้มีขอบเขตเท่ากับภาพในเลเยอร์ที่อยู่ด้านล่างจากการสร้างคลิปปิ้ง โดยไม่จำเป็นต้องตัดภาพออก การแก้ไขช่วงสีไม่ต่อเนื่องของภาพ กรณีที่มีการนำภาพต่างๆ มาเรียงต่อกันหลายๆ ภาพ รวมกันเป็นภาพเดียว โดยใช้คำสั่ง Photo Mask ภาพที่มาวางมีความสว่างและมีสีที่แตกต่างกันมาก จนการไล่สีไม่สมบูรณ์ ขอบคุณที่มารับชมสื่อการเรียนการสอนโปรแกรมกราฟิก ขอบคุณค่ะ